เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเกมมินิเกม Creeper Attack อยู่นะฮะอยู่กับ FBI นะครับ <laughs> มา ใครได้แต้มเยอะสุดคนนั้นชนะเนาะตอนนี้ก็จัดไปวัยรุ่นนะ มาเล็งดีๆ แล้วก็ creeper ก็เหนียวไกลไป โอเคกระซวกกระซวกกระซวก creeper ครับเอาให้ได้เอาให้ได้ โอเค กูไม่ได้แต้มเลยเว้ยเฮ้ย เซ็งจริง แต่ว่าช่วงแรกๆก็ยังไม่ต้องอะไรก็ได้มั้งครับ แบบ ได้แต้มยากจังเลยนะ เอาอะไรดีวะอะไรดีวะ มีระเบิดด้วยนะมีระเบิด นี่เจอซอมบี้ครับกระซวกซอมบี้ก่อนเลยอันดับแรกอย่ามาแย่งซอมบี้กูอย่ามาแย่งซอมบี้กูไม่เอานาไม่เอานาโอ้ยมันแย่งซอมบี้กู ดูมีคนแย่งอ่ะคนแย่งก็เก่งเกิน ผมนี่ยังไม่ได้ตัวอะไรคิวกับเขาเลยนะฮะ <laughs> รอครับรอ รอให้มีตัวเกิดมาแล้วผมก็จะรอเลยแล้วกันนี่คุณรอเลยกัน โอเคเก็บแต้มนะฮะ มินิเกมนี้คือการเก็บแต้มล้วนๆไม่กะเอาชนะอะไรมากมาย โอเคเล็ง มีอะไรเกิดไหมไม่มี มีซอมบี้เกิดก็พอละมา ตอนนี้ซอมบี้เกิดครับ สวยแตกหนึ่ง ทำไมผมไม่ไปเห็นซอมบี้ตัวที่คนแม่งไม่ตีกันว่า โอเคนะผมก็ได้3 kill แล้ววะ เห็นแต้มตัวเองขึ้นนิดสละหน่อยนะฮะ แล้วรอบนี้โกเลมเกิดนี่วะเฮ้ย มีตัวอะไรเกิดบนนี้ไหม ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยมาเกิดตรงกูได้ไงเนี่ยตายแล้วตายแล้วไม่มีใครช่วยกูด้วยชิบหายเอ้ย กูนี่วิ่งไปหาซุมนี้เลยละกันนะ โอเคสู้กับ iron golem <laughs> ก็สู้กับแม่งเลยก็สู้กับแม่ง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  ก็สู้มันก็สู้มันก็สู้มันโอเคเดี๋ยวยิงก่อนนะฮะ โอเคยิงไปไม่มีใครสนใจตัวนั้นนะครับเก็บแต้มกับตัวนั้นง่ายสุดแล้วนะฮะ เฮ้ยซอมบี้มีคนตีไว้สวยงามครับแย่งคิวครับแย่งคิวจังหวะนี้บอกเลยว่าแย่งแน่นอน แย่งครับผมแย่งสวยครับขึ้นมาอันดับหนึ่งได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ยิงไปเลยละกันโอ้โห iron golem ยังไม่ตายยังไม่ตายแล้วยังไม่ตายแล้วแตกแล้วสวยครับ โอเคเล็งดีๆ เตรียมเหนียวไก่ ลอยตัวบนนั้นครับ อ๋อทำไมกูไม่ได้วะโอ้ยบ้ามาก โอเคสวย แต่กูไม่ได้แต้มเว้ยเฮ้ยชิบหายเอ้ยชิบหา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 ยเฮ้ยแม่งกูไม่ได้แต้ม แม่แย่งกันเก็บแต้มนะฮะจุดๆนี้โหดเกินอะไรเกินแข่งกับบัตร ซอคอร์ดอะไรนะ แข่งกับบัตรสคอร์ดนะฮะ มา ยิง ยิง แตก ยิง ยิง สวย กระซวกซอมบี้ซะ อันต่อไปคือกระซวกซอมบี้ครับ มา สวยงาม สวยงาม นี่ creeper เอา creeper เอา creeper ครับจานนะ creeper สวยงามมาก แต้มเท่ากันกับบักนั้นเลยวะเฮ้ย แม่สูสีกันนะเราอ่ะ โอเคเอ้ย กูติดอะไรเนี่ย เอ้ย ชิบหายแล้ว แม่งเอ้ย กูติดอะไรเนี่ย เอ้า กูจะแพ้เพราะมึงเนี่ย เอ้ย โอเค มา ต่อไปก็เป็นซอมบี้ เอาสักตัวหนึ่งเอาสักตัวหนึ่ง โอเคตีมันรัวๆ เอ้ย อย่าแย่งกู เออ สวย <laughs> แตกโอเค สวย <laughs> แย่ง creeper เขา เพราะมันแย่งซอมบี้ผมนะ เออ นะผมแย่งเองครับ ผมแย่งไม่ได้ด้วย คนตีเยอะเกินอะไรเงี้ย ต่อไป iron golem เกิดนี่ฝ่า โอเค เอาดาบนี้นะฮะ มา ตัวอะไรเกิดไหม ไม่มีนะฮะ มีแต่ iron golem ตัวใหญ่เลยตรงนั้น ไม่เข้าใกล้ดีกว่าว่ะอันตรายเกิน เพราะผมตี creeper หรอกครับ เออ เอาไปตี creeper ครับ มีคนมาตีผมว่ะมีคนมาแย่งว่ะ โอ้จะมาแย่งผมทำไมเนี่ย เฮ้ย ผมได้ว่ะ <laughs> แจ๋ว โอเค มาไล่กระซวกมัน ไล่กระซวกมันเพื่อนๆ ไล่กระซวกมัน ไล่กระซวกมัน ก่อนเกมจะเริ่ม ไล่กระซวกมันเว้ย เออ โอเค ให้เพื่อนตีไปนะฮะ ผมยิงตัวนั้นก่อนละ โอเค โอเค สวย ไม่มีใครยิงตัวนี้เลยเหรอมันยิงยากจังเลยเฮ้ยถ้าผมยิงโดนนะ โอเคแตก เยี่ยมครับ ทำดีก็ทำได้ ทำดีก็ทำได้เว้ยเฮ้ย นี่กระซวกเลยละกัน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 มาสวยครับ 20 คิวครับผม โหดเกิน โอเค อันนั้นพวกนายแย่งกันเอาเลยนะ เราไม่เอาก็ได้ <laughs> มันดูวุ่นวายดีอะนะ <laughs> โอเค ผมก็จะเล็งตรงนี้เลยนะ ต้องมีตัวเกิดตรงนี้แน่ๆนะครับผม มา ยิง ปล่อย ยิง โอเค ยิง ปล่อย ยิง ยิง ปล่อย ยิง สวย เล็ง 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 เล็งดีเดี๋ยวใกล้ๆโอ้ ไม่โดนว่ะ ว้าว ชิบหาย แตก สวย ทำดีก็ทำได้ เพื่อนๆทำดีก็ทำได้ นี่ สวยงาม สวยงามครับ สวยงาม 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 สวยงามครับผม 24 คิวครับผม สวยงามจริงๆ โอเค ตานี้เอาว่ะ โอ้โห ดาบเพชรมันก็ไปไกลเกินนะฮะ ชุดเกราะไหม หรือระเบิดดีวะ อันนี้ตีเหล็กก่อนแล้วกัน โอเคเล็งดีๆ แล้วไกลไปหนึ่งดอกสองดอกสวย ยิงไป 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 สวย เล็งมากันนี้ ไปยิงสวยแตก เยี่ยมเลยมากระซวกมากันนี้ต่อแตก แตกสวย ทำดีครับทำดี ไหวเปล่าคนไหนไม่ไหวครับบอกผมได้ครับ29 คิวอ่ะจาน เอาดี ธนู ธนูเอาธนูกับเอานี้ได้ไหมไม่ได้ด้วยเอาธนูอีกแล้วกันมา เล็งยิงเล็งยิงสวย เล็งยิงเล็งยิงสวย เล็งยิง ซอมบี้เสือกอะไรเนี่ย เฮ้ย เล็งยิงผมเคลียร์บนทับอากาศเอง มากระสวกซอมบี้ซะให้เรียบร้อย โอเคเฮ้ยตอนนี้ได้ว่ะผม33 คิวแล้วอย่างโหดเลยว่ะ 33 คิวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโหดเกิน เล็ง เอาว่ะแต้มเยอะกว่าเพื่อนแล้วทีนี้ผมเนี่ย มันต้องมีตัวเกิดตรงนี้แหละ ฮะว้ายพ่อมึงตีกูได้ไงเนี่ยเห็นว่ากูแต้มหลายกว่าหมู่ก็อย่าตีกูหลาย โอเคเพื่อนเพื่อนไปรับตีนรอผมเลยนะเพื่อนนะ ไปเพื่อน โอ้ไปรับตีนด้วยกันนะเพื่อนนะ เอาเลยที่สบายใจนะเพื่อน โอ้ยมากระสู้กูเลยกูยืนให้ตีเลยนะแล้วกูเลยมาไฟกับพี่มาไฟกับพี่มาไฟกับพี่เลยละกัน เขาตีอะไรกันสวยครับ ไปไล่ตีทั้งโกเลมนะลูกนะ <laughs> ผมไม่อยากยุ่งเลยว่ะแผลโกเลมแม่งเปลี่ยนตำแหน่งมากระซวกผมนะฮะผมเกมเลยนะเนี่ย แม่งผมรอตรงนี้ว่ะแล้วมึงเปลี่ยนตำแหน่งมาหากูทำไมเนี่ยไอเวนเอ้ยไปหาเพื่อนกูไป โอเคยิงไป ยิงแล้วลืมครับยิงแล้วลืมเอ้ามันไม่ตายวะ ต้องซ้ำนะฮะโอ้บักอันนี้แม่งเอาเรื่องไปเลย โอเคขอเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนนะ โอเคยิง สวย เก็บตัวบนเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปก็เก็บซอมบี้ซะให้หมดเลย เก็บพวกซอมบี้ซะ ให้เรียบร้อยนะให้เรียบร้อย เล็งบักอันนั้นโดนลุมว่ะ <laughs> โดนลุมมาเพื่อนไม่เอือแตก <laughs> เพื่อนกูแตกแล้วหนึ่งครับผมอูมากระซวกกระซวกมามันตีช่วยกันตีช่วยกันเอา ทำไมตีมันไม่ค่อยเข้าเลยวะ เอาดีทำดีก็ทำได้ โอเคแตก ยิงยิง ยิง ไม่โดนด้วยชิบหายแล้ว โอเคแตกสวย แตกสวย ไม่ไหวแล้วตาแบบนี้ โอเคแตก แตก ดีแตก โอเค เลเจอร์ผมอัปเกรดอันนี้แล้วกัน มา โอเคเล็งครับเล็งดีๆครับ Power up เรียบร้อย1ดอก2ดอก1ดอก2ดอก1ดอก2ดอก1ดอกโอเค เล็งบักอันนี้โอ้ซอมบี้บังว่ะ หายเอ้ย โอเคแตกละ มาสร้างซอมบี้ต่อเอื้อกูโดนกระซวกโอ้ตายแล้วแต่ก็5วิเกิดปะเนี่ย3 2 1เกิดสวย กระซวกซะให้เรียบร้อยโอ้โห50 คิวอ่ะเพื่อนๆ นี่โหดเกินอะไรเกิน โอเคเอาทำตีเหล็กนี้แล้วกันนะฮะ โอเคเล็งมาที่ตีเหล็กมันจะช่วยให้เรายิงแรงขึ้นนะครับ โอเคสวย ยิงไปสวย โอเคแย่งคิวเพื่อนนี่งานถนัดผมนะ โอเคสวย เล็งยิง ให้ซ้ำนะฮะ สวย โอเค53 คิวเว้ยโอ้โห ดีเกินดีเกินโอ้เกมนี้ในเกมนี้ผมที่1ตลอดนะอะไรเงี้ย อาจจะมีแพ้บ้างนะครับตอนฝีมือตกแต่ไม่เป็นไรนะ ตีช่วยเขาหน่อยอะตีช่วยเขาหน่อยอะอ๋อโอ้โหมันไปแล้วซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ไปแล้วโอเคสวย ได้อยู่ โอเคครับผมเอาแต่ถ้ำตีเหล็กก่อนเลยนะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โอเคครับมาเร่ง เฮ้ยไอ้ลังกูเลมว่ะตอนนี้แม่งเอาผิดอันปะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรเอามาตีตัวนี้แทน โอเค เฮ้ยทำไมมันยืนนิ่งอ่ะโอ้ยทำไมนายยืนนิ่งอ่ะเพื่อนทำไมนายยืนนิ่งอ่ะโอ้โหโดนกระซวกเลย ทำไมนายยืนนิ่งอ่ะนายยืนนิ่งทำไมอ่ะเพื่อนแตกไปแตกไปแตกไปสวยแตกครับผม บักอันนี้ยังไม่แตก <laughs> มาไปสร้างกับเขาหน่อยละกันไปสร้างกับเขาหน่อยละกันมาสร้างกับเขาหน่อยกันสร้างกับแม่งหน่อยกันโอ้โหเลือดกูไปแล้ว <laughs> เย้ยตามมาจองล้างจองผลาญ เอื้อ ฆ่ามันสวยครับสวยครับเพื่อนครับทำดีก็ทำได้ครับมา ยิงเกาะทีละตัวนะ สวยครับ เกาะทีละตัว โอเค เกาะทีละตัวสวยต้องช่วยกันแล้ว โอเคยิงไปเอาไม่โดนวะเพื่อนตัดหน้ากูโอ้ตายแล้ว ยิงไปสวยแตกโอ้โหฆ่าทับอากาศได้หมดแล้วมากระตัวข้างล่างต่อ มากระตัวข้างล่างต่อตัวข้างล่างต่อโอ้ตีนเยอะเกินตีนเยอะเกินบางทีโอ้ตีนเยอะเกินโอ้โห เอ้ยเอื้อโดนตัวนี้กระซวกหน้าเขาให้1ดอกครับผม แม่โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมรอผมเกิดกันนะโอ้โหกูเกิดแล้วมา โอเค เว็บถัดไป power up ไว้รอเลยละกัน <laughs> มา ยิง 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 ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไปครับทุกคนครับไม่ไหวจริง บางที ยิง สวยเอ้ยซอมบี้อย่าเสือกเอ้ยเวียนเอ้ยเก็บตัวนี้ก่อน เอาสวยโอเค ตามอากาศมันแตกหมดแล้วนะมา โอเค ซอมบี้มากระซวกกันหน่อยแล้วกัน โอเคเก็บคิวครับผม 76 คิวนะเพื่อนๆยัง56 52อยู่เลยว่ะ โหดเกินบางทีโหดเกิน กดไม่ได้ <laughs> ไม่พอครับ โอเคบางทีนี้เล็งตรงนั้นผมจะแย่งคิวมันนะฮะทุกคนครับยิง สวยยิง ยิงยิงไหม สวย เอ้ยโอ้โหโดนฉอหน้า เอื้อแตกไอ้ยา งามไส้เลยครับคนตานี้งามไส้แน่นอน <laughs> มาเกิดแล้วเว้ย ไอ้ตอนนี้ยิง เก็บแต้มครับทุกคนเก็บแต้ม แต้มครับผม แตกสวย เผาผลาญเผาระยะไกล โอ้ยนี่ก็จังเลยเว้ยเฮ้ยเผาระยะไกล เผาระยะไกลแตก โอเค มาอีกตัวนี้มาหน่อยแล้วกันสวย83คิวกับเพื่อนที่อยู่62นะฮะ <laughs> โหดเกินกูนี่โหดเกิน <laughs> เยี่ยมเลยโอ้บางนี้ได้ดาบเพชรแล้ววะเฮ้ยสงสัยพี่แกเก็บตังค์มาอย่างยาวนานนะฮะแต่ผมนี่กลัวไม่ได้ใช้ตังค์ครับใช้แม่งก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าเกมแม่งจะจบตอนไหนก็ได้ไงประเด็น เล็งดีๆเหนียวไกลไปเอาแม่งไม่วิ่งต่อวะ ยิงโอ้เพื่อนแย่งคิวกูแล้ว เฮ้ยติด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 ผมชอบติดตรงเนี้ยเอ้ยเอ้ยช่วยกูด้วยเอือแตก <laughs> 2 1เกิดสวยนะ พวกกับพวกแม่งต่อเลยแล้วกัน พวกแม่งต่อ พวกกันต่อเพื่อนมา โอเคอุ้ยผมไม่กล้าสู้กับไอรอนโกเลมว่ะเลือดน้อยแต่ 100% นะครับ ไป มันหลบตรงนี้ดีกว่าวะ ค่านี้ดีกว่าวะเพื่อน เฮ้ยมึงพามันมาทำไมเนี่ยเอ้ยมันก็มาล่อกูดิเพื่อนเอ้ย ตีตัวนี้ก่อนแล้วกันวะ มาแย่งกันแย่งกันเอาใครจะได้เอาตะลุมบอลตะลุมบอล ผมไม่ได้ <laughs> มากระซวกไม่ไรลูกก็เล่นมากระซวกกูกูขอตายรีเลือดก่อนหน่อยแล้วกันวะ โอเคครับตายรีเลือดก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่เสียตังค์นี่หว่า อ้าวตายรีเลือดไม่เสียตังค์ครึ่งหนึ่ง มาเลยแต่ไม่เป็นไรเลือดกูรีแค่นั้นเป็นผลดีงาม เป็นอันดีงามเพื่อน เฉาะ ยิงทับอากาศมันก่อนซะปล่อยอากาศมัน สวยสวยงามครับ โอเคเอาไงดีเล็งยิง ยิง ยิง สวย ยิงไปโอ้ยิงไม่โดนวะ โอ้ซอมบี้เยอะเกินดูดิ ไปซื้อระเบิดได้ไหมเนี่ย ได้ explosive arrow ว่ะ ธนูระเบิด มา โอเคครับสวยครับยิงไปตูม double kill ไหมนั่นน่ะ โอเคโอ้โหได้ธนูระเบิดว่ะแม่งของดีของดี ดีจริงอะไรจริง เอาธนูระเบิดหมดแล้ว ไม่น่าโอ้ยแป๊บเดียวเองเหรอ บ้าเลย ไม่ กูเสียเงินครึ่งนึงถ้ากูตายไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่ดีไม่ดีอะไรแบบนี้ โอเคเก็บแต่ซอมบี้ครับหน้าที่เราใครอยากตี creeper ก็ตีไป นะโอเคสวย <laughs> นี่เท่าไหร่วะ800 800โอเค800ค่อยมาแลกธนูเวล2นะ น่าจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะ โอเคเฉาะเฉาะโอ้แม่งเกิดอีกเยอะเลยอ่ะ โอ้โหเยอะเกินบางที เล็งดีเดี๋ยวกลับไปเอามันชอบไปอยู่ตรงนั้นวะผมชอบยิงดัก เก็บไม่เป็นไรยิงไป เก็บไปทีละตัวครับ สวยครับ โอ้เยอะเกินบางที โอ้เยอะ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 โดนกระซวกหน้าหนึ่งดอกครับผม ตายเลยทันที โอ้บางนี้แต้มอย่างเยอะอ่ะบางนี้อ่ะโอ้โหอย่างโกงอ่ะแต่ก็เอ้ยไม่เป็นไรเว้ยกูแต้มกูเยอะกว่ามึงเยอะเลย โอเค เฮ้ยพี่แกวิ่งหนีซอมบี้ว่ะกระซวกซะให้เรียบร้อยเพื่อน วู้ฮู้100 คิวครับจากจุดนี้ ตายโอเคสวยงาม อยากได้แต้มเยอะให้ยิงไอ้พวกข้างบนก่อนนะฮะเพราะมันตายง่ายไม่ใช่อะไร ตายอย่างง่ายเลย สวยครับ ยิงไปวู้ฮู้ได้คิวเว้ย จริงเทสอยพวกด้านบนได้แต้มเยอะดี แตกสวยงามครับทำดีก็ทำได้เพื่อนๆ เอ้ยมัวแต่ซื้อของ เราจะซื้อของเว้ยนี่แตกไป ผมว่าผมชนะแล้วแหละครับไม่ต้องสืบแล้วแหละเออกูชนะแล้วเพื่อน เออแล้วกูติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ติดเกิน <laughs> ฮะ เลือดน้อยแต่ 100% ครับผมแล้วนี้โอ้ตีนล้วนๆเลยเว้ยเฮ้ย เอา iron golem มาครับ <laughs> ยิง iron golem แม่ง ยิงแม่ง โอ้มันกระซวกผมว่ะ มันไล่กระซวกคนอื่นแล้ว บางนั้นเกาะเพชรเลยเว้ย ไม่จำเป็นต้องซื้อเกาะเพชรหรอกครับ ฮิวก็ใช้เยอะด้วยเนี่ย โอเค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 ตีมัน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 โอ้ไม่ไหวว่ะ เยอะเกินบางที แต่ก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่ครับพอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ มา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 ทำไมเกมนี้มันยาวจังวะเพื่อนแม่งไม่ยอมแพ้สักทีนะฮะแต่ว่า เลือดวิลเลเจอร์เหลือ1แล้วล่ะครับ เหลือ 1% แล้วครับแบบโอ้กูโดนยิงตาย <laughs> จบแล้วจาน โอ้โห ผมว่ารอบนี้แหละจบของจริง นะฮะ เล็งยิงเล็งยิงกดทีละตัวครับกดทีละตัว เอาพวกอยู่บนอากาศก่อนบนฟ้าบนอากาศ เอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บเพื่อนใจเย็น เอื้อโดนอยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่เราเกินใหม่ครับ เล็งดีๆเอากลับไปผมว่าจบแล้วล่ะตอนนี้ไม่ต้องไปตี creeper ให้มันยากหรอกวะ โอเค ตอนนี้น่าจะจบแล้วล่ะครับโอเคจบแล้ว มีผมยืนอยู่คนเดียว นะฮะ ชนะแล้วครับชนะแล้ว ผมนี่พาชนะเลยนะฮะแม่ดีจริงๆโอเคอยู่อันดับหนึ่งก็ถือว่ามีดีแล้วนะฮะดีแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ